สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงดีราศีมีนนะคะ ดวงของชาวราศีมีนในช่วงเดือนเมษายนที่จะถึงนี้อ้อไม่สิมันถึงแล้ว เพราะเราลงช้านี่เองนะคะ ขออภัยไว้ล่วงหน้าคือลงช้าเพราะว่าเกิดวิกฤตการณ์แผ่นดินไหวขึ้นนะคะค่ะโอเคมา <laughs> เข้าเรื่องกันเลยนะคะ ชาวราศีมีนเรื่องดีๆก่อนเลยนะ ชาวราศีมีนจะมีจะเจอเรื่องดีๆอะไรบ้างนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะอู้ชาวราศีมีนคุณอาจจะได้ไปร่วมงานใหญ่ๆงานสำคัญนะคะหรือว่างานที่เป็นลักษณะของแบบงานสวยหรูนะคะไปลงไปงานแบบงานใหญ่งานในโรงแรมงานอีเวนต์นะคะหรืออาจจะเป็นงานแต่งงานงานมงคลอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ได้นะคะแล้วก็บางคนนะคะที่โสดๆนะหรือว่าที่โสดๆจะมีโอกาสเจอคู่นะคะเจอคู่ที่แบบเขาจริงจังกับเรามากๆนะคะหรือบางคนนะคะถ้า มีคนคุยคุยอยู่เนี่ยก็จะมีโอกาสของการเลื่อนสถานะมีความจริงจังนะคะถ้ามีปัญหากันก็อาจจะได้งอนง้อกันอะไรบ้างนะคะนะแล้วก็เออคุณน่าจะมีโชคดีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับทางกฎหมายเข้ามาด้วยนะคะทางกฎหมายเนี่ยก็หมายถึงว่าเช่นคุณอาจจะชนะฟ้องคดีความอะไรต่างๆนะคะแล้วก็อาจจะมีคุณอาจจะได้ข้ออาจจะได้ได้จดหมายหรืออาจจะได้แบบของขวัญนะคะหรือว่าอาจจะได้เป็นลักษณะของพัสดุของสำคัญอะไรประมาณนี้มาส่งคุณถึงบ้านก็ได้นะคะอ่าโอเคนะแต่ว่าเรื่องของความรักเนี่ยด้วยความที่ไพ่มันพลังมันไม่ได้เยอะดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่อาจจะไม่ได้ดีแบบนี้ทุกคนนะคะแต่อาจารย์มองว่าสิ่งที่มาเป็นเรื่องดีเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภหรือว่าของที่แบบอุ้ยอยู่ๆมีคนมาส่งให้เราถึงบ้านอะไรประมาณนี้ได้นะคะอ่าโอเค มาต่อกันสำหรับเรื่องอื่นๆนะคะในช่วงเดือน เมษายนนี้นะชาวมีนนะคะ ไพ่ประจำตัวคุณเดือนนี้นะคะคุณได้ไพ่เอ่อ Knight of Cups นะคะอ่ะชาวราศีมีนเดือนนี้คุณจะเอื่อยๆเฉยๆนะคะดูเหมือนไม่ค่อยมี passion พลังใจสักเท่าไหร่หรือว่าอีกอย่างนึงก็คือชีวิตคุณค่อนข้างติดสุขนะคะติดสุขติดคนรักติดแฟนนะคะหรือว่าบางทีเราก็ติดซีรีส์นะคะติดไอดอลดาราคนที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะเยอะมากนะคะแล้วก็มันพานที่จะทำให้คุณเนี่ยบางครั้งไม่ไม่ค่อยมีสมาธิกับการทำงานเรื่องอื่นนะคะคือติดแต่จะหาความสุขให้ตัวเองนะคะบางคนก็สรรหาแต่แบบร้านอาหารของอร่อยอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าบางทีก็ติดช้อปปิ้งนะเงินเยอะเงินน้อยไม่รู้แต่ฉันชอบดูไว้ก่อนละปัดแอปช้อปปิ้งแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของเงินทองคุณได้ไพ่ห้าไม้เท้านะคะอันนี้แหละที่ต้องระวังนะคะเรื่องของการเงินการเงินเนี่ยมีโอกาสเรื่องของที่มันจะมีรายจ่ายนะคะเข้ามาแบบหลายๆทางพร้อมๆกันนะคะจนคุณหัวหมุนเลยแหละคุณฉันไม่รู้ว่าฉันจะจ่ายตัวไหนก่อนแล้วนะคะถ้าจ่ายตัวนี้ไปเอาฉันก็จะไม่มีจ่ายอีกตัวนึงนะแล้วก็จะไม่รู้จะหมุนยังไงดีเนี่ยรายจ่ายคุณจะเข้ามาพร้อมกันนะคะ บางคนอาจจะมีข้อพิพาทหรือว่านะหรือว่าเรื่องของมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะกับคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยรายรับรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์พวกนี้ด้วยนะคะ ต่อมาไพ่ในภพสหัชชะนะคะ คุณได้ไพ่ happiness นะคะ ถ้ารู้สึกชีวิตมันยังไงยังไงก็ไม่รู้อื่นๆนะคะ ช่วงนี้ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนนะคะ เพื่อนฝูงหรือพี่น้องนะคะ หรือว่าคนใกล้ชิดเราเพื่อนร่วมงานที่สนิทสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะช่วยให้คุณเนี่ยแฮปปี้มีความสุขขึ้นนะคะ ดูเหมือนว่าอยู่คนเดียวก็อยู่ได้นะ แต่อยู่แต่ถ้าหากว่าฟุ้งซ่านบ้างอะไรบ้างอยู่กับเพื่อนไว้จะดีกว่านะคะ ต่อมาไพ่ในภพพันธุนะคะ คุณได้ไพ่ The Stars นะคะ บางคนชาวราศีมีนจะมีโอกาสเรื่องของการตกแต่งบ้านใหม่ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ ตกแต่งห้องนอนใหม่ เปลี่ยนผ้าปู เปลี่ยนม่านนะคะ ทำให้ห้องเราที่อยู่อาศัยของเราเนี่ยมันมีความแบบ มันมีความสดใสมากขึ้น แฮปปี้มากขึ้น อยู่แล้วแบบหรูหราสบายมากขึ้นนะคะ บางคนจะมีข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาเข้ามาด้วย ใครจะซื้อบ้านซื้อรถนะ ก็จะเริ่มมีข่าวอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ย เออ กู้ได้ง่ายขึ้นนะคะ หรือว่าเอ้ยรถรุ่นที่เรามองอยู่นะคะ บ้านคอนโดรุ่นที่เราดูดูอยู่ เอ้ย มันเริ่มลดราคาละ เราน่าจะแบบซื้อไหวละ อันเนี้ย แบบประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ ไพ่ในภพปุตตะนะคะ คุณได้ไพ่แปดเหรียญนะคะ ลูกน้องบริวารทำงานดีโอเคเลยนะคะ เผลอๆจะทำงานเยอะเกินไปจนคุณต้องพักให้เขาพักบ้างนะนะคะ ใครมีลูกนะคะ ช่วงนี้น้องกำลังหมักขมักเขม้นนะคะ หมกมุ่นกับการอ่านหนังสือหรือการหาเงินหาทองทำงานของเขานะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ต่อมาไพ่ในภพอรินะคะ คุณได้ไพ่สี่เหรียญนะคะะชาวราศีมีนสิ่งที่อาจจะเป็นอุปสรรคนะคะ ของคุณในเดือนนี้ก็คือคุณกำลังอาจจะกลุ้มใจว่าทำไมคุณเก็บเงินไม่ได้สักทีวะ <laughs> มันเหมือนมีรายจ่ายอะไรต่างๆเนี่ยมารอคุณอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ คุณก็อาจจะรู้สึกแบบกลัวๆบ้าง เฮ้ยกลัวเงินหมดว่ะ เดี๋ยวกลัวชักหน้าไม่ถึงหลังเนี่ยประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพปัตตนินะคะ เรื่องของความรักคุณได้ไพ่หกดาบนะคะอ่าโอเค มาเริ่มกันที่คนโสดก่อนเลยสำหรับเรื่องความรักนะคะ คนโสดอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางร่วมกันไปไหนมาไหนร่วมกัน หรือว่ามีคนเข้ามาจีบนะคะ อาจจะอาจแต่ว่าเป็นคนไกลนะคะ อาจจะมาขอเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้เข้ามาแบบรวดเร็วอะไรใดๆนักนะคะ เผลอๆอาจจะติดปัญหาคุยแล้วก็เงียบคุยแล้วก็หายเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ถ้ามีคุณถ้าคุณเริ่มเริ่มมีคนคุยนะคะ ส่วนคนที่มีคนคุยอยู่แล้วนะคะ ดูเหมือนว่าอาจจะติดปัญหาอะไรบางอย่างกันอยู่ แล้วปัญหาเนี้ยมันก็ยังแก้ไขไม่ได้นะคะ มันทำอะไรไม่ได้อะทำได้แค่รอเวลาอย่างเดียวนะคะ มันอาจจะติดเรื่องปัญหาแบบอุ๊ยเขายังไม่ได้หย่ากับคนเก่า เรื่องเอกสารอะไรต่างๆยังไม่เรียบร้อย หรือว่าบางคนอาจจะติดปัญหาอะไรที่มันเป็นลักษณะของปัญหาที่ยาวนานแบบแก้ไม่ได้เลยก็ได้นะ เช่นเขามีลูกติดนะคะ แล้วเขาต้องส่งเงินเลี้ยงดูดูแลไปอีกหลายสิบปี แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าบรรยากาศระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยมัน มันก็ไม่ถึงกับเสีย แต่มันก็ยังไม่ถึงกับดี คือคุณก็ไม่ได้แฮปปี้อะไรกับเรื่องของความรักมากนักนะคะ บางคนนะคะ อาจจะตั้งเป้ากับการมองหาคนคุยหรือว่าหาแฟนเนี่ยเป็นคนไกลเป็นต่างชาติไปเลยนะคะ แล้วก็ถ้ามีอยู่แล้วก็จะมีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางมาหากันด้วย ถ้าเป็นคนไกลนะคะ ต่อมาสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ หรือว่ามีครอบครัวแล้ว ปัญหาครอบครัวมันยังอื่นๆนะคะ ปัญหาระหว่างกันมันยังคงหาทางแก้ไม่ได้นะคะ ถ้ามีเรื่องของบุคคลที่สามที่สี่ที่ห้าอะไรใดๆเข้ามาเนี่ย ก็ยังคงมันยังคงอยู่กับคุณอยู่ตอนนี้นะคะ ทางแฟนคุณนะคะ หรือว่าทางคนอื่นที่เขาจะไปอ่ะเขาไปไหมก็ไม่ไป แฟนคุณจะแก้ไหมก็ไม่แก้ เหมือนเขาแบบ เหมือนเขายังไงดีอ่ะ เหมือนเขามึนๆอื่นๆไปเรื่อยๆอะค่ะนะคะ ยังไม่เห็นทางออกในเดือนนี้คุณทำอะไรไม่ได้ คุณทำได้แค่อดทนกับสถานการณ์ที่แบบแทบจะทนไม่ไหวนี้อยู่แล้วอะต่อไปนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ ชาวราศีมีนนะคะอ่าสุขภาพร่างกายเหรอสุขภาพร่างกายยังไปไหวนะคะ มองว่ายังไม่ได้มี ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพมากนัก แต่ว่าอาจจะติดเหนื่อยบ่อยนะคะ เหมือนคุณใช้ร่างกายใช้แรงทำงานเนี่ยเยอะนะคะเออหรือว่าบางคนไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะ แล้วช่วงนี้อากาศมันร้อนอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าแบบอยู่ๆก็ต้องแบบเดินขึ้นเดินลงบันไดเยอะๆอย่างเงี้ยคุณก็จะเหนื่อยง่ายนะ ต่อมาไพ่ในภพสุภานะคะ คุณได้ไพ่หกเหรียญนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงให้ความช่วยเหลือนะคะ ทั้งเรื่องเงินเรื่องของ เอ่อการให้แรงงานการให้การ support ต่างๆได้ดีนะคะทำบุญบ่อยๆก็ดีนะคะไพ่ใบนี้เนี่ยบอกถึงเรื่องของการไปทำบุญในสถานที่แบบอาจจะเป็นวัดเป็นสถานปฏิบัติธรรมอะไรก็ได้นะคะ ที่มันศักดิ์สิทธิ์นะคะเนี่ยก็ดีนะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของการงานนะคะ คุณได้ไพ่ Chariot การงานเดือนนี้ค่อนข้างเหนื่อยนะคะหนึ่งการงานอาจจะทำให้คุณต้องเดินทางโยกย้ายไปนู่นมานี่ หรือบางคนย้ายงานย้ายตำแหน่งเลยนะคะ กับสองก็คือระวังเรื่องของ การมีทะเลาะนะคะ การมีปากเสียงกันนะคะ กับทีมงานนะคะ เราเองอาจจะไม่ใช่โจทย์ก็ได้นะ แต่ว่าคนรอบข้างเราอ่ะ มันเป็นโจทย์ซึ่งกันและกัน แล้วเราก็ต้องลงไปเคลียร์ เราต้องลงไปอยู่กับความวุ่นวาย การทะเลาะเบาะแว้งของคนอื่นนะคะ แบบนี้ได้นะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของโชคลาภนะคะอ่า Page of Pentacles นะคะโชคลาภมีนิดๆหน่อยๆนะคะกรุบกริบนะคะได้โชคจากเด็กบ้างอะไรบ้างเนาะถ้าซื้อสลากซื้อเลขอะไรเงี้ยก็เน้นซื้อกับคนที่อายุน้อยกว่าไว้นะคะแต่มองว่าน่าจะไม่ได้เยอะอะไรนักหนานะคะกรุบกริบนิดนึง ไพ่ใบสุดท้ายนะคะเป็นไพ่ตำแหน่งวินาศคุณได้ไพ่ตะเกียงชาวราศีมีนยูส่องเก่งมากๆเลยในเดือนเมษาไม่รู้ไปส่องอะไรเหมือนกันนะคะอ่าส่องเก่งแล้วบางทีก็ส่องมาแล้วก็ เนี่ย ไพ่อะนะคะมันแอบบอกอีกอย่างนึงด้วยว่าคุณหมกมุ่นกับสิ่งที่คุณกำลังดูกำลังส่องเนี้ยมากๆจนบางทีคุณละเลยเรื่องของการเงินหรือว่าเรื่องอื่นๆในชีวิตนะคะคุณไปส่องอะไรชีวิตคุณก็เอาไปปักเรื่องนั้นนะคะสายตาคุณก็ไปโฟกัสที่เรื่องนั้นนะแต่ว่าผลของมันจะออกมาดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่รู้ได้นะคะแต่ว่าคุณ <laughs> คุณไม่สามารถเลิกส่องได้เลยส่องใครก็ไม่รู้นะคะ อืม โอเคประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีนในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะคอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะแม่นไม่แม่นอะไรใดๆจะขอบคุณมากไปละค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย